ตะกี้คลิปตะกี้คลิปที่แล้วผมกดผิด ไม่เป็นไรตัดแล้วแล้วกันรอบนี้ของจริงแล้ว หวังว่าจะไม่ใช่เซิร์ฟเดิมนะ หวังว่านะ โอ้เยี่ยมไม่ใช่เซิร์ฟเดิมคำสั่งเดิมเลยมามา เออ มา เอฟ เอฟ เกิดครั้ง ต่อไปคำสั่ง เอ เค สองคำสั่งนี้ผมใช้ประจำ มา ถึงเวลา ตะกี้กดผิดจากที่จะตัดกลายเป็น กลายเป็นปิดคลิปเฉยตะกี้กดผิดนะครับขออภัย มา เฮ้ยจะฟันเหรอ แกฟันฉันไม่ได้หรอก พุก วี ไอ โอเค มา วี จี เฮ้ยคิดว่าแกจะหนีฉันพ้นเหรอ พุก หนีจากการพุกไม่ได้หรอก ฮ่า ช่วงนี้อาจอาจจะไม่ได้พูดเยอะอะไรมากนะครับพอดีช่วงนี้ พอดีช่วงนี้ติดเรียนนะครับแล้วเสียงแหบ เสียงแหกจากการเสียงแหบจากการคุยกับเพื่อนโอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ เฮ้อนี่แหละ ถึงเวลาฆ่าเทพ เพื่อนลองยิงหน่อยนะ หน่อยแกไม่ให้ฉันยิงงั้นเหรอ ได้ ยังมายิงฉันอีกหยุด ได้แล้ว เรียบร้อย อย่ามาซ่า เอาค้างไม่ไม่จริงค้าง อยู่ในห้องทีไรค้างตลอดเลย ก็แง่สิเราใช้เราใช้คำสั่ง เอฟ เอฟ ไปแล้วนะเลยมีโล่ตลอด ฮะ อืมดราก้อน โอ โอ้ พุก มันพุกได้ช่างน่ากลัวเหลือเกิน พุก โอ้ พุกโอเค แต่มันพุกเราไม่ได้หรอก เพราะเราใช้คำสั่งก๊อตเอาไว้แล้ว จริงเปล่า เฮ้ย เราลืมคำสั่งก๊อตอ้าย อันนั้นมันเซิร์ฟที่แล้ว คำสั่งก๊อตไปเลย อ้า ใครมาสั่งระเบิดเรา เฮ้ย เฮ้ย ขยายใหญ่เหรอเอ้ย ระเบิดอีกแล้วใครฟาแฮกเกอร์เหรอ โอ้ ตัดไปเซิร์ฟเบอร์แล้วแฮก เออแบบอะไรต่อดีเนี่ย อืม คลิปนี้ตัดต่อเยอะนะ แต่ที่จริงผมตัดต่อน้อยมากเลยนะ เฮ้ย แมวแมวไม่เอา ต้องเออ ต้อง เอ่อ ลองแบบนี้แล้วกัน อ่า ลองดู เผื่อจะได้ผล หวังว่าจะไม่เจอแฮกเกอร์อีกนะ ก็แค่หวังว่านะ แต่แบบนี้มันจะมีแฮกเกอร์ได้ไง เออ เออ แบบนี้เล่นไงไม่เคยเล่น เคยเล่นครั้งแรกก็ เคยเล่นครั้งแรกตอนมี Robux เยอะๆแล้ว แล้วก็ไปซื้อร่างไททัน ซึ่งผมก็มีร่างไททันแล้ว เฮ้ย นั่นมันดรีมหรือเปล่า ใช่ปะ นั่นมันดรีมหรือเปล่า ไม่รู้ ช่างมัน ถ้าเน็ตกระตุก ถ้าเน็ตกากขออภัยด้วยนะ พอดีว่าผมอยู่ในห้องอัด อับ อับมุมนะ คือผมอยู่ในห้องเลยนะครับ แล้วก็ปิดประตูแน่นด้วย แล้วก็เขียนว่า อย่าเข้ามาถ้า ถ้าเข้ามาปรับหนึ่งพัน ข้อความจากผมเอง ที่จริงก็จะบอกชื่ออยู่แล้ว แต่ไม่เป็นไรนะ เราต้องปิดบังความลับ เอาไว้ให้ดี วู้ฮู้ วู้ฮู้ อ้าว หลุดรางเลย เอ้ย จะขึ้นไปยังไง อย่าชีพทำแบบนี้ระระ เอ้าเฮ้ยปิดโอเค เฮ้ยเราลองทำอย่างนี้ดูไหมโดนลากมาอ่ะเฮือใส่ในนี้แล้วก็ป้า เฮือ บราบากี้บรา บรา บรา โอ้แมปนี้ไม่มีอะไรน่าหนุกเลยเพราะฉะนั้นขอลาไปก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับบ๊ายบาย